สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเกมนะคะในชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้หน้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ค่ะสำหรับหน้า สี่สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่า เด็กๆมาเรียนรู้คำสวัสดีหรือทักทายที่เป็นภาษากลางและภาษาถิ่นของแต่ละภาค โดยให้เด็กๆระบายสีแผนที่ประเทศไทยให้ตรงกับสีของภาษาในแต่ละภาคให้ถูกต้องและสวยงามอ่ะเด็กๆดูนะคะคำว่าสวัสดีอ่ะช่องแรก สวัสดีเจ้า ช่องที่สอง สำบายดี ช่องที่สาม สวัสดี ช่องที่สี่ หวัดดี ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีแผนที่ประเทศไทยให้ตรงกับสีของภาษาในแต่ละภาคนะคะ เด็กๆสังเกตดูเลยจะมีรูปดินสอและเป็นสีต่างๆ เช่นช่องแรกนะคะ มันเป็นรูปดินสอสีชมพู คำว่าสวัสดีใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีชมพูลงตรงช่องนี้เลยค่ะ ช่องที่สองนะคะ จะมีดินสอสีสีเขียว สำบายดี เด็กๆก็ระบายสีเขียวลงตรงนี้นะคะ ช่องที่สาม สวัสดี ระบายสีเหลืองนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็นสีอะไรเอ่ย สีฟ้าใช่ไหมคะ หวัดดี ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมเอ่ย เปิดหน้าถัดไปเลย หน้า สี่สิบห้า นะคะ เขาบอกว่าเด็กๆดูภาพโดมิโนแล้วขีดกากบาททับภาพคำตอบ ที่นำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมแล้วสัมพันธ์กัน เด็กๆมองดูสิคะ รูปตรงฝั่งขวามือรูปไหนที่สัมพันธ์กันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะสังเกตดูนะคะ มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องข้างบนก็จะต้องเป็นห้าใช่ไหมคะ กากบาทตรงนี้ค่ะ ข้อสอง รูปไหนคะที่สัมพันธ์กัน เด็กๆสังเกตดูข้างบนนะคะจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ช่องถัดไปก็ต้องเป็นสี่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งข้างล่าง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ทันไหมคะ มาดูข้อสามกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนที่สัมพันธ์คะ กอไก่หรือขอไข่คะ อ่า กอไก่นะคะ ข้อสี่ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย กอไก่หรือขอไข่ คำตอบคือ ขอไข่นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆรู้จักสังเกตนะคะ เด็กๆก็จะตอบได้ว่ารูปไหนที่สัมพันธ์กัน สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ติดตามชมกันด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ